ส่วนการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับล่าสุดก็ยังคงพบอย่างต่อเนื่องเพราะว่าในประเทศเพื่อนบ้านยังมีการแพร่ระบาดแล้วก็ยังไม่มีท่าทีที่ว่าจะลดลงเลยนะครับก็ทำให้ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงต้องออกลาดตระเวนคุมเข้มอยู่ตลอดเวลาครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็ยังคงออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันแรงงานไทยในมาเลเซียที่ตอนนี้นะครับก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่มาเลเซียเนี่ยค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็บางคนเนี่ยแอบหลบหนีเข้ามาทางช่องทางทางธรรมชาติ ทั้งนี้นะครับนายสุริยาบุญพันธ์ปลัดอาวุโสอำเภอเบตงรักษาราชการแทนในอำเภอเบตงก็บอกว่า คือที่ผ่านมาได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องเข้มงวดในการลาดตระเวนตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงป้องกันการลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนด้วยการใช้เครื่องกีดขวางปิดพื้นที่ช่องทางธรรมชาติที่ล่อแหลมรวมถึงการใช้เทคโนโลยีในการติดตามเฝ้าระวังป้องกัน ซึ่งหากมีการพบเห็นการลักลอบในลักษณะดังกล่าวให้ดำเนินการตามกฎหมายและข้อสั่งการตามมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ได้ทันที แล้วก็ตอนนี้นะครับมีการขอความร่วมมือแรงงานไทยในมาเลเซียก็ขอร้องวิงวอนว่าอย่าหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันมีความผิด ดำเนินคดีด้วยแล้วก็ต้องเข้ามาเนี่ยต้องกักตัวด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าทำได้มีอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือต้องผ่านกระบวนการของสถานทูตไทยในมาเลเซียเพื่อเขาจะได้สแกนก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับมาที่ไทยนะครับ